พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เรื่อง ฆราวาสชั้นเลิศ คหบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัด ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย คหบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขา แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขา ทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขา แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขา ไม่กำหนัด ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดี กามโภคีจำพวกนี้ เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวร กว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้น ฉันนั้นแล